สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับ BY Station นะฮะ ในคลิปนี้นะครับ BY Station จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเงินฝากดอกเบี้ยสูงอีกหนึ่งประเภทนะครับ ก็จะเป็นเงินฝากแบบดิจิตอลนะของธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับ ก็จะได้ดอกเบี้ยสูงสุดถึง 1.6% กันเลยนะ เดี๋ยวในรายละเอียดนะครับของเงินฝากประเภทนี้เป็นยังไงนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ แต่เนื่องจากว่ามันเป็นเงินฝากประเภทดิจิตอลนะครับ การทำธุรกรรมเนี่ยก็จะเป็นการทำผ่านแอปพลิเคชัน KKP Mobile ของทางธนาคารนะ รายละเอียดเป็นยังไงเราไปดูกันครับ ก็สำหรับเงินฝากอันนี้นะครับ มันมีชื่อว่า KKP Savvy นะครับ ก็จะเป็นเงินฝากที่ได้รับดอกเบี้ยสูงสุดถึง 1.6% นะทำรายการนะครับผ่านทาง mobile application ของธนาคารเกียรตินาคินภัทรเขาก็คือตัว KKP Mobile นะครับ ซึ่งจุดเด่นของมันก็คือดอกเบี้ยสูงนะผมแจ้งไปแล้ว อันดับที่ 2 ไม่มีในส่วนของขั้นต่ำในการเปิดบัญชีนะครับ จะเปิดบัญชีเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็จ่ายดอกเบี้ย 2 ครั้งต่อปีเหมือนเงินฝากเผื่อเรียกทั่วไปเลย แต่ดอกเบี้ยสูงกว่าเงินฝากประจำซะอีกนะครับ โดยขั้นตอนการเปิดของเขาง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเราต้องโหลดแอปตัว KKP Mobile มาก่อนนะครับ แล้วก็ทำการยืนยันตัวตนนะครับ โดยใช้บัตรประชาชน ที่ทีเด็ดก็คือสามารถที่จะไปยืนยันผ่าน kiosk ของทาง AIS ได้นะครับ 3 เลือกเปิดบัญชีออนไลน์ แล้วก็ยืนยันการเปิดบัญชี แล้วก็โอนเงินเข้าไปได้เลย ง่ายๆ แค่ 4 ขั้นตอนนะ อย่างที่ผมบอกสะดวกในการยืนยันตัวตนมากนะครับ สามารถที่จะไปยืนยันตัวตนได้ที่ kiosk ของ AIS ทุกที่เลยนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับ เรามาดูเงื่อนไขกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่สนใจที่อยากจะเปิดบัญชีประเภทนี้นะครับสำหรับคนที่จะเปิดได้ต้องเป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยที่อายุตั้งแต่ 15 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะ โดยที่ต้องมีบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดด้วยนะครับ เพราะว่าต้องใช้ข้อมูลในการชิปการ์ดในการยืนยันตัวตนนะฮะ แล้วก็จะเป็นบัญชีที่เปิดบัญชีคนเดียวเท่านั้นนะครับ และ 1 คนก็เปิดได้ 1 บัญชีด้วยนะครับ มีอีเมลนะครับ เป็นช่องทางที่จะเอาไว้รับภาพสมุดคู่ฝากก็คือมันจะไม่มีในส่วนของสมุดบัญชีให้นะบัญชีตัวนี้นะครับ เขาก็จะส่งทุกอย่างผ่านอีเมลให้เรานะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสมุดนะครับ เป็นตัว statement เขาเรียกว่า e-statement นั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำการเปิดบัญชีผ่าน KKP Mobile ของเราเนี่ยได้ตั้งแต่ 0 นาฬิกาเที่ยงคืนจนถึง 4 ทุ่มนะครับ สามารถทำได้นะ คราวนี้เรามาดูอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ได้รับกันนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเปิดบัญชีที่น้อยกว่า 10,000 เนี่ยก็จะได้รับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 50 สตางค์นะก็อันนี้ก็จะไม่ได้ต่างจากดอกเบี้ยเผื่อเรียกทั่วไปเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดเปิดตั้งแต่ 10,000 ขึ้นไปแต่ ไม่ถึง 1 ล้านเนี่ยจะได้สูงถึง 1.5% เลยนะ และสูงสุดครับถ้าฝาก 1 ล้านขึ้นไปนะครับแต่ไม่เกิน 2 ล้านนะฮะก็จะได้อยู่ที่ 1.60% นั่นเองส่วนที่เกิน 2 ล้านจะคิดแค่ 50 สตางค์นะครับ ก็รายละเอียดในส่วนของตัวเงินฝาก KKP ก็มีประมาณนี้นะใครสนใจก็ลองไปเปิดบัญชีกันได้นะอย่างที่ผมแจ้งนะโหลดแอปนะครับยืนยันตัวตนผ่าน Kiosk AIS นะครับหรือที่ธนาคารเกียรตินาคินภัทรก็ได้หรือถ้าใครมี NDID อยู่แล้วก็สามารถทำได้เลยแล้วก็เลือกเปิดบัญชีผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะฮะใครที่อยากให้เราทำคลิปเพิ่มเติมในการเปิดให้ดูแจ้งเราได้เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับสำหรับรายละเอียดคร่าวๆเป็นประมาณนี้ยังไงฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ BY Station ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชมนะครับสวัสดีครับ